ห้า อาการอันตรายที่สามารถทำนายได้ว่าคุณขาดสารอะไรภาคสองค่ะ เมื่อสักครู่นี้เราคุยไปห้าข้อแล้ววันนี้เดี๋ยวเรามาต่ออีกห้าข้อนะคะ หนึ่งค่ะ มีจุดขาวๆบนเล็บนะคะ ไม่ใช่ว่าจะถูกหวยหรือว่าโชคดีนะคะ แต่เกิดจากการที่เราขาดธาตุสังกะสีค่ะ ซึ่งมีอยู่ในเนื้อแดง เนื้อสัตว์ต่างๆ ธัญพืชค่ะ อย่าลืมไปหามาทานกันนะคะ อย่าปล่อยให้เล็บมีดอกขาวๆนะคะ แสดงว่าสุขภาพเราไม่ดีแล้วค่ะ ข้อสองค่ะ ติดเชื้อง่าย เป็นหวัดบ่อยค่ะ จะเกิดจากการที่เราขาดวิตามินซีค่ะ ควรหาอาหารที่มีวิตามินซี เช่นผลไม้เปรี้ยวๆนะคะ พวกมะนาวส้มหรือมะขามป้อมค่ะ มารับประทาน อย่าปล่อยให้ขาดวิตามินซีนะคะ วิตามินซีเนี่ยจะช่วยทำให้ร่างกายเรามีภูมิคุ้มกันและแข็งแรงค่ะ ข้อสามค่ะ มีอาการลิ้นบวม เวลาเราตื่นขึ้นมาตอนเช้ารู้สึกว่าลิ้นเราจะบวมๆคับปากนะคะ แสดงว่าเราขาดวิตามิน บี สิบสอง ค่ะ ซึ่งมีอยู่ในเนื้อสัตว์สีแดง ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่ทานมังสวิรัติอาจจะเกิดอาการนี้ได้ เพราะว่า บี สิบสอง ไม่มีในพืชนะคะ จะมีในเฉพาะเนื้อสัตว์ค่ะ ข้อสี่ค่ะ ผิวแห้ง ผิวหยาบนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราขาดวิตามิน A วิตามิน E หรือทานน้ำไม่เพียงพอค่ะ พยายามดื่มน้ำให้ได้มากๆในแต่ละวันนะคะ ประมาณ แปดถึงสิบ แก้วเลยนะคะ แล้วก็วิตามิน A และวิตามิน E ก็จะมีอยู่ในพวกอาหารที่เป็นธัญพืชค่ะ ถั่วงาเมล็ดแฟกต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็จะมีวิตามิน A และวิตามิน E ค่อนข้างเยอะค่ะ หามาทานกันนะคะ ข้อห้าค่ะ มีจ้ำเลือดง่ายๆขึ้นตามร่างกายของเรา ซึ่งอาจจะเกิดจากการที่เราขาดวิตามิน ซี หรือวิตามิน เค ค่ะ วิตามิน เค ก็จะมีอยู่ในผักใบเขียว แล้ววิตามิน ซี ก็มีในผลไม้เปรี้ยวๆต่างๆค่ะ ลองไปสังเกตตัวเรากันดูนะคะ ว่ามีอาการผิดปกติอะไรหรือเปล่า เพื่อจะได้หาอาหารมาทานนะคะ ทำให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากพยาบาลจุ๋มนะคะ สุขภาพที่ดีคือความมั่งคั่งที่แท้จริง